สวัสดีครับวันนี้พวกเราห้าคนจะมาแข่งตอบคำถามกินมาม่าเผ็ดพริกหลายเม็ดนะครับ ตอบถูกได้กินนมตอบผิดก็อดไปครับ
ไปดูกันเลย
เออ เริ่มแดกกันเลยมาคนละคำ
เยี่ยโคตรแสบร้อนอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เบ็คแฮมโดนใบแดงแล้วไปไหน
นอกสนาม
ไปเป็นอาหารครับ
ถูก
เอา
ฮะ
มึง
มันต้องยกมือก่อนนะ
เรายกมือด้วยเหรอโอเคโอเค
ยกมือ
เรื่องแง่มันที่ไหนเนี่ยเฮีย โอ้ย
ไม่ต้องอะไร
เออกูไม่ต้องถามกูอยากรู้เลย
น้ำตากูไหลเลย ถามว่า
พอลล่ากระโดดลงน้ำแล้วทำไมผมถึงไม่เปียก
เพราะว่าผมไม่ได้กระโดด
ไม่ยอมก่อนอ่ะ
เพราะว่าผมไม่ได้กระโดด ใช่ไหม
ถูกถูกถูก
หรือเรื่อง
เย้แม่ง
ไปครับคำโต
นะ
มันอะไรข้างนอกสีแดงข้างในสีเขียว
อะไรนะ
ก็มันอะไร
ตอบครับ มันไม่มีอยู่จริง
ถูกกูทำไมเก่งวะ
มึงเป็นคนเตรียมคำถามปะเนี่ย
คำถามเหี้ยอะไร คำถาม
กูไม่ได้เตรียม
เชี่ย
ไอ้โจแม่งชอบ วันวันมึงดูแต่คำถามอะไรแบบนี้ปะเนี่ย
ไม่ดูให้จำได้
ไอ้เหี้ยมือสั่นจริงแล้วเนี่ย
หยาดเข้าโรงพยาบาลแล้วหยาดเป็นอะไร
อยากเป็นหมอ
ไม่ใช่
อย่าเป็นคนไข้ครับ
ไม่ใช่
อะไรนะ
หยาดเข้าโรงพยาบาล
ตอบได้คนละครั้ง
แล้วหยาดเป็นอะไร
เออ
ตอบได้คนละครั้ง
อ่าเราคนละ
อย่าอย่าเข้าโรงพยาบาล
อย่าเป็นอะไร
อยากเข้าโรงพยาบาล
อย่าเป็นอะไรวะ
คืออะไรวะ อยากคืออะไรวะ
อย่าอะไรอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูตอบไปคนละครั้งแล้ว โอ้ยเชี่ยแสบอ่ะ
โอ้ยมึงแสบกูซ่า
มาดิ
อยากเป็นญาติผู้ป่วย
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฉลยหยาดเข้าโรงพยาบาลแล้วหยาดเป็นอะไรตอบหยาดเป็นประธานเข้าเป็นกิริยาโรงพยาบาลเป็นกรรม
อ่ะ ฮะ
อ๋อ
ใครจะตอบได้
อ๋อ เหี้ย
เออ ตามนั้นอะ
โอ้ยเหี้ยเหี้ยน้ำตาไหลจริง
แล้วนะ
อ่ะ
กินเลย
เหี้ยขี้ขี้แตกแน่เลยพวกเนี้ย เป็นไร
ฮะ
เป็นไรอะไรเงี้ย
ดูไม่ยิ้มที่ไง
เร็วๆดิ เร็วๆดิ
ไม่รู้พ่อนะ
เดี๋ยวคนอื่นเขาเป็ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยสงสารคนไม่กินไม่เลยดิ กลัวอะไรอ่ะ
เอายังกินหมดยัง
อ๋อ
คำถามเลยครับ
หมาอะไร ขึ้นต้นมะพร้าวได้
มนุษย์
ไม่ใช่
หมาเลยวะ
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลย
หมา
หมาโควาลี่
ไม่ใช่
หมาพยายาม
ถูก
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
มีคนลากขึ้นไม่ได้เหรอวะ
เออ
มา มามาแล้ว
เอามาตั้งมา เอา กินละ
เออ
ถามเลยถามเลยถามเลย
ถามเลย
อะไรนะ สมมุติมีรถจักรยานอยู่หนึ่งคัน นายกนั่งหน้านายขอนั่งกลางนายคอนั่งหลังใครเป็นเจ้าของรถ
สมมุติ
ถูกกิน
เว้ย
สมมุติอะไร
อ่ะเราเตรียมไว้สองคนเลยเอา
อื้อหือ
โอ้ยเดี๋ยว ปลาอะไรแพง
โอ้โหคิดไม่ออกว่ะ
ปลาอะไร ปลาปลาทอง
ไม่ใช่
ปาหินใส่หัวตำรวจ
ไม่ไม่ใช่
มันแพงยังไง
โดนปรับไง
ปรากฏว่าเป็นเพชร
เฮ้ยแต่ปลาหินใส่หัวตำรวจก็ได้นะ
เอ้า เอายังไง
ทำอะไรอ่ะ
โดนปรับอ่ะ
เออ
เออได้จริง
โอ้โห
พอยัง
อ่ะคำถามสุดท้ายคำถามสุดท้าย
นี่มึงอย่าอ้วกดิ ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวละ
โหมีแต่คนแสดงเก่งทั้งนั้นเลย
มันแรงอะไร มึงเห็นน้ำตา
แสดงน้ำตาไหลเลยเหรอ
มึงเห็นน้ำตากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูร้องไห้แล้วเนี่ย
คำถาม
ทำไมพระยาพิชัยถึงได้ไปเป็นทหาร
จับโดนใบแดง
ไม่ใช่
อ๋ออ๋อทำไมอ่ะเนี่ย
เพราะกล้าหาญ
ไม่ใช่
เร็วๆ
ทำไมพระยาพิชัย
เร็วมึงมั่วไปเลย
ทำไมพระยาพิชัย
พญาพิชัย
ทำไมวะ
เพราะ
เพราะดาบหัก
มึงตอบดิ
เพราะดาบหักครับ
ไม่ใช่
ไม่อยากจะบริหารไม่เอา
<laughs> ไม่รู้
เอาพี่
ตอบแล้วเลย
เฮ้ยมึงอะ อัน
อันนี้ไม่ตอบเลย
อย่าเลยวะ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่า เพราะพิชัย
เพื่อพี่ชายคือใครไว้อ่ะ
ยาพิชัยดำหักอะนักรบ
ทำไมถึงได้ไปเป็นทหาร
เร็วๆคือ
เออเฮ้ยมึงมึงมึงตอบว่าอะไรนะ
เอา
พอได้ใบแดง
เอ้า ไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ใช่นะมันจะคืออะไรอ่ะ
พญา ไม่รู้แป๊บนึงขอคำนี้
ทำไมถึงได้เป็นทหาร
พญาพญาพญา
มันเป็นพญาอะไรขนาดเนี้ย
ตอบดิ
เร็วอย่าล้ำขอร้องอ่ะ
เยือนโตโคตรเลยเลย
ไอ้ฟอร์ด
เรากินกันไปเยอะอยู่เนี่ย
พญาเก่งมาก ไม่เอาอะไรแล้ว
เหลือมึงอ่ะ
เฮ้ยเยอะ
มึงอ่ะเร็วๆอี
ตัดก่อนก็ได้กูคิดไม่ออกกูไม่รู้กูไม่รู้ด้วยจะตอบว่าอะไรอ่ะ
อย่าตายนี้มั่วไปเลย
อ่ากูมัวว่าอะไร
ไอ้ภูเรียนอยู่
มันเรียนอะไร
ใบใบ
เรียนแบบเหรอ
ทำไมพระยาพิชัยถึงได้ไปเป็นทหาร
ถึงได้ไปเป็นทหาร
เพราะมีชัยในชื่อ
คิดหนัก
อะไรนะ
อะไรนะ
ไอ้ฟอร์ดมึงอะ
ไอ้ฟอร์ด
เพราะว่ามีดาบ
ไม่ใช่
เฉลยครับเฉลย
เฉลยเพราะไม่ได้เรียนรอดอ
โอ้โห
เอาละครับ
เย่จบแล้ว
ขอบคุณ คลิปนี้ต้องได้ยี่สิบคะแนนเต็ม ถ้าไม่ได้ผมเอาที่เหลือในวันจันทร์นะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ผม